สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับหลอยพาเราะชาแนลนะครับผมวันนี้ ขออนุญาตอีกคือเก่าพี่น้องครับ บ่ได้ไปไสครับวันนี้ไปตลาดได้ผักหมมาถุงบักใหญ่ครับถุงตัวใดพี่น้องฮู้บ่ครับนี่สิบบาทครับสิบบาทผักหมผักหม เมนูมื้อนี้ครับพี่น้องครับขออนุญาตเมนูอีกจังมื้อหนึงครับ ออมบักหอยจูบ บักหอยจูบออมบักหอยจูบ ล่างจนมือหลอนเบิดพี่น้องเอ้ยสามน้ำสี่น้ำกับบ่ทันหลอนนะครับบักหอยจูบ หอยหน้าหอยไห้หอยหน้าเขานี่แหละพี่น้อง นี่เป็นหน่วยใหญ่ครับนี่บักหอยจูบล้างเรียบร้อยนะครับ วันนี้จารย์หลอยจะทำเมนูอ่อมบักหอยจูบ ใส่ผักขมนะครับผมพี่น้องนะเตรียมเครื่องก่อนบัดนี้ บักพริก พอซื้อไข่ไปประกวดนะครับแน่ ขาดบ่ได้กับผักกระแยงคือเก่าพี่น้องผักกระแยงคือเก่านะครับผมนี่คือขาดบ่ได้นะครับ เบื้องต้นครับต่อยก้นบักหอยก่อนครับพี่น้องครับ ต่อยก้นบักหอย นะครับเพื่อเฮาสิ เอาไว้จูบ มันจังจูบง่ายพี่น้องครับต่อยก้นบักหอยก่อนนะครับผมนะมา ต่อยอย่างคือตัวบักหอยแข็ง นี่นะครับต่อยออกให้มันเป็นหูนะครับเท่ากับ ดูดง่ายครับย่ามาดูดเจาะเจาะดอกพี่น้องเลย อืมนะครับ มาอ้อมบักหอยจูบพี่น้องครับมื้อนี้ ใส่ผักขมครับพี่น้อง นี่ แล้วต่อยก้นบักหอยจะข้าวกันได้พี่น้องเด้อ ครับพี่น้องเรียบร้อยครับบัดนี้ เรียบร้อยครับต่อยก้นเลี้ยวนะครับนี่ได้จานบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นะครับเหลือแต่หน่วยหน่อยครับเสียไปปล่อย นะครับลูกมันหน่อยๆ เอาแต่หน่วยใหญ่พี่น้องครับบักหอยจูบมันทั้งแซ่บ นี่ เรียบร้อยครับนี่ครับบักหอยจูบต่อยก้นเรียบร้อย ผัก ผักโอ้พอหมพอหม อ่ะเดี๋ยวเตรียมเครื่องพี่น้องบัดนี้เราจะดังไฟครับ มา เฮ็ดแนวกินนี่คือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไสมื้ออื่นมันสิพากันไปเล่นเขื่อน นะครับไปงุ้มหมกหอยเขื่อนมื้ออื่นจะได้ฝากติดตามพี่น้องเด้อนะครับมื้ออื่นสิพาไปเล่นเขื่อนนะกำลังนัดกันอยู่ครับ มื้ออื่นมื้ออื่นนะครับไปงุ้มหมกหอยเล่นเล่นน้ำกันนะครับอยู่เขื่อนเขื่อนลำปาวนะครับ ขัดข้องขัดข้องแนวใดนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับเดี๋ยวมื้ออื่น อ่ะ ตอนนี้ เตรียมเครื่องอ้อมหมกหอยก่อนพี่น้องทั้งสิไปดังไฟน้ำนะครับเอารอสักครู่ครับพี่น้องครับ ดังไฟก่อนพี่น้องบัดนี้ แล้วหรอครับต่อยต้นบักหอยเรียบร้อย ตำเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วครับ ดังไฟก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ก็จะว่าดังไฟบ่ติดบ่ได้เมียว่าซั่นว่า <laughs> เสียใจเด้อค่อยดังติดเด้อว่าติ อ่ะดังไฟแป๊บนึงครับพี่น้องครับ อ่าพี่น้องไฟติดแล้วครับบัดนี้ข้างหม้อครับผม ใส่น้ำจักหน้อยครับพี่น้องครับโอ้ย ดังฟืน นี่ครับตามเครื่องมาแล้วครับพี่น้องครับ ผักพริก ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับพี่น้อง หอมๆนะครับ เอาเครื่องลงไปพี่น้องใส่น้ำหน่อยนึงครับพี่น้อง แล้วเอาผักหอยลงน้ำผักหอยมันก็สิ เพิ่มพูนเข้ามาอีกนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวรอให้มันเดือดสักครู่ครับเดี๋ยวเอาผักหอยมาลงครับ โอเคพี่น้องครับโอ้ เดือดแล้วเดือดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ มีคนมากินข้าวน้ำมือนี่พี่น้องเอ้ย มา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  มีแขกรับเชิญมาเยี่ยมมายามด้วยวันนี้ น้องปราวาน แล้วก็คุณหมอวันนี้มาเยี่ยมเยียนด้วยนะเอาเอาบอกหอยลงก่อนนะพี่น้องเด้อบัดนี้
ผมบอกว่า
นี่พอดีเรามากินข้าวน้ำกันก็ไป เนี่ยเรียบร้อย
ไม่ใช่
เอาบอกหอยลงไปกับปิดฝาไว้จะข้าวจังสิเอาผักมาลงพี่น้องเอ้ยผักกระล่างไว้แล้วครับ จะเราจังสิปรุงนะพี่น้องเด้อ
อันนี้ใส่นี่ส้มตำ
ให้มันเดือดจะเราจังสิปรุงนะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวผมข้าวหนึ่งครับพี่น้องเอาไปครับพี่น้องครับบาดนี้โอ้ เดือดแล้วครับพี่น้องเดือดแล้วเดือดแล้ว
เรื่องฟาดไปปั๊บ
นี่แน่
ทำไมแขน
ต่อไปก็จะเป็นผักขมนะครับ โอ้ปรุงก่อนกันเลยพี่น้อง นี่ครับใส่ข้าวคั่วแทนข้าวเบื่อพี่น้องเอ้ย ข้าวเบื่อผมมีเอาข้าวคั่วอีกแล้ว ประเภทออมในใส่แทนกันได้ มันคือข้าวคั่ว ใส่แทนใส่แทน แล้วก็น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกใส่ลงไป โอ้หมาเห่าอย่างเนาะ
ไปไปไป
อย่าเห่านะลูกเอ้ย ออมบอกไว้กินไม่ได้หรอกมันคาเขี้ยว ฮ่าฮ่าฮ่า เสร็จเรียบร้อยพี่น้องครับปรุงแล้วบัดนี้ก็เอาผักขมลงไปเลย อุ้ยบึ้มนี่ครับผักขม
อ๋อพี่เข้มเหรอคะ
พี่เข้มแกนอนวะ เห็นเปิดแอร์บึงบึงอยู่เนี่ย เอาผักขมลงไปให้มันเต็มหม้อเลยพี่น้องนี่มีเท่าไรใส่เข้าไปมีหัวยอดผักปังครับพี่น้องครับ ให้มันยุบเองนะครับเดี๋ยวสักครู่มันก็จะยุบ เอ้ยเบาๆหน่อยเร็วลูกเอ้ยเสียงเข้ากล้องหมดแล้วหมานี่ เอาอะไรวะ เนี่ยครับพี่น้องครับ ใส่ผักลงไปเต็มหม้อปิดฝาไว้ข้าวเบิ้งข้าวเดี๋ยวพี่น้องแล้วมันสิยุบเองมัน เสร็จเรียบร้อย เมนูนี้ท่านได้แต่ใดมา ข้าไปตลาดข้าเลยได้มาว่าสันว่า <laughs> โอ้เสียงกดอกๆเลยพี่น้องเอ้ยเอา แล้วเจ้าน้อยก็ยุบ ยุบแล้วก็สิเปื่อยครับเพราะผมเนี่ยมันเปื่อยพี่น้อง
ดารารับเชิญ
ครับรอสักครู่ครับ
แขกรับ
อ้าวเบิ่งดูพี่น้องบาดนี้นานเห็นว่าผักยุบแล้วพี่น้องเอ้ย รอแต่ผักกระเยงอย่างเดียวอันนี้ให้มันเปื่อยก่อนนะครับพี่น้องครับผักผมเปื่อยแล้วก็ผักกระเยงลงไปเลย โอ้วันมันน้ำหน่อยๆว่าแม่นเลยพี่น้องน้ำบักหลายนะครับ ออมผักขมใส่บักหอยจูบ นี่ อีกสักครู่อีกสักครู่เดี๋ยวใส่ผักกระแยง เป็นไงมั่งบัดนี้โอ้คักเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ กดลวกๆแล้ว ผักกองบักใหญ่พี่น้องหายไปกับตาเลยครับ เพราะมันคือผักหม หอมหวนชวนรับประทานหอมข้าวคั่วข้าวเบื่อ ออมบักหอยออมบักหอย บ่อยากได้พี่น้องออมบักหอยเนี่ยฝามันเปิดก็คือมันสุกเลยพี่น้องเอ้ย นี่แต่สิซิมครับบัดนี้ อืม นัวปลาแดก ทีนี้ก็ผักกระเนียงหน่อยนึงครับนี่ครับผักกระเนียงเหลือเมื่อวานนี่ครับเอาลงไปเลยให้มันหอม ออมนี่ใส่ได้เบิดครับผักกระเนียงนี่ว่าจะเป็นออมเป็นแกง แกงหน่อไม้ก็ใส่ครับบ้านจานร้อยแกงหน่อไม้ก็ใส่ผักกระเนียงหอมดีคือกัน นะครับบางบ้านก็เฮ็ดคือกันอยู่ว่าจักพี่น้องเนาะ ปิดท้ายด้วยผักกระเนียงปิดไว้สักครู่ เป็นอันเสร็จพิธีครับ พามพามเสร็จแล้วครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับขออนุญาตตักก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ออมบักหอยใส่ผักขม แล้วก็ใส่ ผักกระเนียงน้ำครับพี่น้องครับนี่ออมบักหอยใส่ผักขมใส่ผักกระเนียงด้วย โอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องเลย เอาผักขม ผักผักขมปอบไอ ปอบไอจะมากินผักขม มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง ผักกระเนียงหอมๆโอ้กินเบิดมาแล้วคือตักหลายแต่นี่ นี่ครับพี่น้องครับ ออมบักหอยใส่ผักโขมมาเด้อพี่กบเด้อมาเด้อมาเด้อพ่อยี่เข้มมามา เรียบร้อยมาครับพี่น้องครับบัดนี้ มามามาพี่มา มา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  โอเคขออนุญาตปรับมุมกล้องมากับน้องๆมีคุณหมอแล้วก็น้องประวานวันนี้มากินด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มีอิหยังครับเนี่ย
ส้มตำ
ขยมาครับ
โอ้ตำ ข้าวโพดตำซั่วตำมั่วใส่ไข่เยี่ยวมาด้วยโอ้พี่ลืมมานี่อยู่ท้ายรถพี่นี่
อะไรพี่
อ่าไก่ย่างกับเอ่อ ตูดไก่กับข้าวเหนียวพี่ซื้อมาอยู่ลืม
ตูด
ตูดไก่กับข้าวเหนียวมาพี่น้องมาเมื่อนี้มี น้องๆมากินข้าวน้ำครับพี่น้อง ออมบักหอยเมนูเด็ดครับใส่เผาขม
นะครับผม
มาเอากินด้วยกันเลยเรา ปีไก่ เพื่อนเพื่อนอยู่ตลาดไหมากครับเพื่อนสมัยเรียนน้ำกันพี่น้องเพื่อนมาได้แฟนอยู่ อำเภอสมเด็จนะครับเพื่อนหนิงเพื่อนหนิงนะครับเพื่อนมาได้แฟนอยู่ที่นี่เพื่อนขายไก่ย่างแต่เราย่างไปเห็นพอดีก็เลยได้อุดหนุนเพื่อน ตูดไก่ก็ไปไก่ แล้วก็ข้าวเหนียวแหม เอา ดึกดึกดึกเข้า อะไรเนี่ยครับปุ้น มาพี่น้องกินข้าวแล้วกันครับออมบักหอยครับพี่น้องชิมดูสิเป็นไงมั่งฝีมือพี่ เฮ็ดอยู่ผู้เดียวคบแก้มคบแก้มพี่น้องมือบาดเบิดกับตัวบักหอย ล่างบักหอย ร้อนนะลูกระวังเด้อเป่าหน่อยเด้อ
โอ้ ดูดากมัน
ดูดากดูดากก่อน ดูดากก่อนดูดากคนก่อน ดูดากประวานก่อน อือหือ อืม ระวังเปลือกมันอะไรเขาผัก มากระยะมาใส่ มาพี่น้องมาเอาหมอหอยครับ จวดจัดจวดจัด ดึกดึกประเดกบองปอกเกาเมื่อวาน กระปอกหน่อยๆกระปอกหน่อยๆ ดูดขึ้นบ่ พรุ่งนี้เราจะไปไหนกัน เรานัดกันแล้วใช่ไหมพรุ่งนี้
ไปเขื่อนค่ะ
เราจะไปเขื่อนลำปาวเราจะไปงมหมอหอยจะได้ฝากติดตามกับพี่น้องมืออื่นเดี๋ยวสิมีการไล่สดแล้วก็ เฮ็ดเป็นคลิปลงให้พี่น้องเบื้องน้ำกับมืออื่นครับไปเขื่อนลำปาวนะครับ คุณหมอจะพาไป อืม น้องสาวเป็นหมอเป็นพยาบาลนะครับ มื่อนี้พอได้ขึ้นเวรก็เลยมากินข้าวน้ำ น้องปาวานนะครับ เพิ่นเป็นคู่กันนะครับผม มา
เบอร์เบอร์ขืนไม่ต้องบางจะขืนเล่นจะบ้าง
ดึกดึก ดึกดึกดึก อืมปลาคมนะ ยุบเอาเลยล่ะเด้อ อืม หอมหอม บ่ได้กินได้โดนไอ้คือจากไอ้เป็นยากตลาดไอ้เรื่อง
หอยหอยแครงมันเทตรงไหนนะ
ซื้อมา
อุ๊ย
อืม เบิดระบบทีมงานเฮาเกินมา ส่วนมากสิกินกันตอนเลิกงานพี่น้อง ตีสองตีสามหมดแล้วครับพี่น้องได้กินกัน ช่วงนี้มีแต่คนนอน อืมบอกว่ามันพีอยู่เด้ มันอ้วนมันพีอยู่เด้บอกว่า นะ
สิบบาทไงบอล
เขาเจ้าว่ากินหอยเขายั่งกินหนังเขาเบิดพี่น้องครับ ภาษาโบราณ กินหอยเนี่ยเขาบ่ได้ใส่เยอะๆครับดูดแต่บอกหอยจูดๆครับ กินหนังในหนังบ่ได้ยำเทื่อใส่แต่เขาเนาะ <laughs> เขาเบิดก้อนหนัง นั่งต่อยคนมันเป็นชั่วโมงเนาะ หาแนวกินยากครับพี่น้องครับ นะยังอยู่ในหม้อก็มีครับเอาจงมาทีมงานอยู่ มา คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปสักก่อนพี่น้องกินข้าวกับน้องๆก่อนนะครับผมน้องประวานกับคุณหมอ นะครับขอบพระคุณหลายๆพี่น้องครับฝากติดตามมืออื่นเฮาสิพากลับไปเขื่อนลำปาวพรุ่งนี้เจอกันเขื่อนลำปาวนะครับไปงมบักหอยเล่นน้ำกันนะครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องไปแล้วไปแล้วกินข้าวกันเด้อออมบักหอยเด้อ